ทางมาจากกรุงเทพพี่น้องเอ้ยออกจากกองละครมาข่อยว่าเป็นฝ่าหัว เป็นผู้ใดกับปักกะไทยมือนี่คือแกล้งค่ะแต่ฟ้าละนะ เอาอยู่เอาอยู่อีหลีเอาอยู่อีหลี ฟินิกซ์ซีซั่นหนึ่งนะคะมาหาแม่ในบักหลาคนเก่ง ค่ะ อันนี้ให้ ฝากลูกสักวันฝากลูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
สวัสดีครับผมฟิล์มฐานิต คงพันธ์นะครับฟินิกซ์เสียงอีสานครับผมซีซั่นหนึ่งครับ
ผู้ใดรุ่นซอยกันบอมีผู้ใดรุ่นซอยกันบอ ตัดสินแล้วค่ะน้องฟิล์มนี่เองค่ะ ค่ะ ขอกำลังใจในเด้อพี่น้องแล้วก็มีรองอันดับหนึ่งรองหนึ่งรองสอง ศูนย์จุดห้า
ค่ะ
เอาใจเสียลูกเด้อ
อันนี้ก็เอาใจเชียร์คือกันค่ะพี่น้องขานะคะ ซึ่งเฮามีนะคะ โครงการดีๆเพื่อสิปั้นน้องใหม่ให้กับพี่กับน้องเป็นดาวดวงใหม่ฝากน้องฟิล์มฐานิชด้วยเด้อพี่น้องเด้อ ฟินิกซ์ซีซั่นหนึ่งนะคะ น้องฟิล์มเป็นผู้ชนะนะคะพี่น้องฝากเบิ่งแย่งเป็นกำลังแรงใจดาวดวงใหม่ของทีมงานเสียงอีสานนำเลยค่ะ เอาบ่บ่หลายใหญ่ทางพี่น้องสิบ่เสือว่าเสียงเป็นจังใดเนาะสิลอกม่วนหรือบ่ม่วนสมกับชนะรางวัลที่หนึ่งบอกับผลงานเพลงฝากใจใส่ทานตะวันของน้องฟิล์มฐานิชค่ะ เต้ยเงาๆจวดๆสำหรับพี่น้องอยู่ด้านหน้าค่ะหน้าเวทีนะคะซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาเด้อ โอ้ ค่ะ เออมา ไป ลงศูนย์บัตรที่นี่ศูนย์อีหลี